คายะคายะคายะ อะไรล่ะแอนดริวอย่ามาแตะตัวฉันนะ อรุณสวัสดิ์จ้ะนักเรียนทุกคน นี่คือนิโคเธอจะมาเรียนกับพวกเธอด้วยนะ นิโคยินดีต้อนรับนะจ๊ะยินดีที่ได้รู้จักจ้าทุกคน ยินดีงั้นเหรอไม่มีทาง ฮ่าเอ้ย อะไรกันเนี่ย ก็ไม่รู้หรอกนะ มันก็สนุกดีอะ นิโคโบเกิดอะไรขึ้นกับผมของเธอเหรอจ๊ะ ใช่แล้วล่ะ วันแรกที่โรงเรียนมันก็คงจะไม่ง่ายสักเท่าไหร่ น่าสงสารจังอย่าไปสนใจเลยนะนิโค นี่คือแอนดริว เขาก็ชอบทำตัวแบบนี้แหละงั้นเรามาเป็นเพื่อนกันนะ ฉันอยากจะเป็นเพื่อนกับเธอมากเลย นี่ของขวัญจากฉันจ้าให้ฉันเหรอบาร์บี้ตัวใหม่เลยเหรอขอบคุณนะไหนขอฉันดูหน่อยสิ ออกไปเลยนะแอนดริว แล้วฉันก็เอาสองตัวนี้มาเล่นด้วย งั้นตุ๊กตาของฉันชื่อแคนดิสแล้วกันนี่มันไม่แฟร์เลยอะแล้วของฉันเล่า แหมนักเรียนทุกคนวันนี้คือวันพบคุณพ่อคุณแม่นะจ๊ะพวกเราจะได้เรียนถึงอาชีพที่แตกต่างกันมากมายและคุณพ่อคุณแม่ของหนูก็จะมาช่วยเราคุณสโตนครับ คุณเชิญก่อนเลยครับ สวัสดีทุกคนลูซี่สวัสดีจ้ะ มันน่าสนใจมากเลยอะ คุณพ่อกำลังมองอยู่นี่นา ฉันไม่ควรปล่อยผมแบบนี้ในโรงเรียนหรอกนะ ผมเป็นนักเคมีครับ แล้ววันนี้ผมจะมาแสดงการทดลองเล็กๆให้ทุกคนดูเองงั้นเรามาเริ่มกันเลยนะ ดูปฏิกิริยากันให้ดีนะทุกคน นี่มันน่าสนใจมากเลย อุ๊ปส์ทุกคนโอเคหรือเปล่าว้าวมันน่าประทับใจมากเลยอะลูซี่พ่อของเธอเจ๋งที่สุดเลยฉันรู้อยู่แล้วล่ะตาเธอเป็นอะไรของเธออะบางทีอาจจะเป็นผลกระทบจากการระเบิดมั้ง ขอบคุณมากเลยนะครับคุณสโตน มันดูแปลกสุดๆเลยล่ะ ครับขอบคุณนะครับ เอองั้นผมไปก่อนดีกว่า ตอนนี้มาพบกับแขกคนต่อไปของเรากันดีกว่าคุณพาเวล ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีจ้าทุกคนว่าไงลูกชาย เฮ้อนั่นพ่อของฉันเองอ่ะ เขาเป็นช่างก่อสร้าง พ่อของฉันเองละ ใช่แล้วล่ะ ฉันทำงานเป็นหัวหน้าคนงานมา ยี่สิบห้า ปีแล้ว และที่ผ่านมาเนี่ยฉันก็ได้เรียนรู้มากมายเลย อุ้ยตายแล้ว ระวังหน่อยนะครับ เอาโอ้มันต้องเจ็บมากแน่เลย เขาฝึกอยู่ที่บ้านมาตั้งสองวันแล้วนะเนี่ย พอดีกว่าครับพ่อผมว่าพอแล้วล่ะ สิ่งเหล่านี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในเขตก่อสร้างนะไปก่อนนะทุกคน อย่างที่พวกเธอเห็นการเป็นช่างก่อสร้างบางทีมันก็อันตรายเหมือนกันตอนนี้มาพบกับคุณอดัมกันดีกว่านี่แม่ของฉันเองแม่คะสวัสดีตอนเที่ยงนะคะทุกคนฉันเป็นประธานบริษัทบาร์บี้จ้ะ นิโคเธอโชคดีมากเลยอะ และนี่คือผลงานชิ้นใหม่ของบริษัทเราเองค่ะ บ้านตุ๊กตา ฉันมีบ้านแบบนี้หลายอันเลยล่ะสวยมากเลยอะอย่างกับในความฝันเลย มีตุ๊กตาอยู่ข้างในนั้นด้วย โอเคพอแล้วล่ะ ฉันยังเล่นไม่เสร็จเลยนะ โอเคดูสิตุ๊กตาเนี่ยดูเหมือนเธอเลยอะนิโคพวกเราทำตุ๊กตาบาร์บี้ทุกประเภทเลยค่ะแล้วฉันยินดีที่จะมอบให้พวกเธอด้วยนะ ผมขออีกคนได้ไหมครับ ขอบคุณนะครับ ในร้านขายของเมืองทรูมซิตี้มันแพงมากเลยนะจ๊ะ บ้านหลังนี้เจ๋งไปเลยอะ โอ้อันนี้ของหนูละคะ แล้วแม่ก็ไม่ยอมปล่อยให้ลูกของแม่ไม่มีตุ๊กตาตัวใหม่แล้วนะ ขอบคุณมากเลยนะคะแม่ นิโคลูกรักกลับมาถึงบ้านแล้วเหรอจ๊ะ ใช่ค่ะ นี่คือแมรี่นะคะ เธอเป็นเพื่อนสนิทหนูเอง ยินดีที่ได้รู้จักนะจ๊ะแมรี่ ทำตัวตามสบายเลยนะ ตามฉันมาเร็ว สนุกกันให้เต็มที่เลยนะจ๊ะสาวๆ นี่คือห้องนั่งเล่นของเราเอง ฉันเตรียมตุ๊กตาไว้ด้วย เธอเลือกได้เลย ฉันเอาอันนี้จ้ะ โถเอ้ย เลือกได้ดีมากเลย งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะ สาวๆ อยากได้ชากับขนมหวานกันหน่อยไหมจ๊ะ เอาสิคะแม่ พวกเราอยากได้มากเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวแม่มานะจ๊ะ ชาของเราอร่อยมากเลยล่ะ เดี๋ยวเธอก็จะได้เห็น เรียบร้อยแล้วจ้ะ ยกโต๊ะมาให้เลย แต่นี่มันโต๊ะของตุ๊กตานะคะ แล้วไหนชาที่บอกไว้ล่ะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็เอาเค้กมาให้ด้วย นี่ไงล่ะ กินให้อร่อยกันนะจ๊ะ มันดูน่ากินมากเลยอะอ้าว นี่มันก็แค่ของเล่นนี่นา อย่าเพิ่งรีบกินสิจ๊ะ เดี๋ยวฉันจะทำให้ดูว่ามันต้องเล่นยังไง นี่ดูนะ พวกเราแค่ต้องใช้มันเล่นแบบนี้ อ่าฮะ เข้าใจแล้วล่ะ งั้นเรามาเริ่มเล่นกันเลย เจ้าของโรงงานตุ๊กตามีอาหารของเล่นมาเสิร์ฟแทนที่จะเป็นของจริงน่ะ เด็กๆก็สนุกกันแล้วเนาะ เดี๋ยวค่อยไปสั่งอาหาร เดลิเวอรี่ เอาก็ได้ นั่นใครกันน่ะ โอ้ นี่มันบาร์บี้วันสิ้นโลกหรือเปล่าเนี่ย นิโค ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย แม่คะ นิโค ไม่นะ ฉันยังไม่อยากกลายเป็นบาร์บี้ตอนนี้ ไม่เออนี่มันแค่ความฝันเหรอเนี่ย ฉันว่าวันนี้ฉันเล่นกับตุ๊กตาพอแล้วล่ะ อรุณสวัสดิ์จ้าสวัสดีค่ะอาจารย์ใหญ่แซนเดอร์ โอ้ <laughs> ตลกมากเลยอะฉันจะหาให้เจอว่าใครเป็นคนทำเรื่องนี้ พวกนั้นหนีการลงโทษไม่พ้นหรอก นี่ไงหลักฐาน ตอนนี้ชัดเลยล่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ โอ้ เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ เธอก็บอกฉันสิ นี่มันน่าอายมากเลยนะ วันนี้ฉันขอพบผู้ปกครองของเธอในห้องของฉันด้วย แต่หนูไม่ได้ทำนะคะ หนูไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ต้องมาโกหกฉันซะให้ยากเลยนะ งั้นไปลองดูกล้องวงจรปิดดูก็ได้นะคะ จริงด้วย เป็นความคิดที่ดีนะ นี่ไงล่ะ นักเรียนตัวป่วนของเรา ไม่ต้องสงสัยเลยล่ะ ใช่ อาจารย์ใหญ่เขาจะต้องชอบมากแน่นอน แล้วสุดท้ายนิโคก็จะโดนลงโทษไปด้วยแน่เลย พร้อมแล้วล่ะ โอ้โหพ่อหนุ่มจอมซนแอนดริว คุณเห็นไหมล่ะคะ แล้วคุณมากล่าวหาฉันได้ยังไง โทษทีนะนิโค เดี๋ยวฉันจะไปจัดการเขาเอง ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ ฮ่าฮ่าการแกล้งของฉันต้องตลกมากแน่นอน หรือว่าไม่กันนะ ฉันลืมเรื่องกล้องวงจรปิดไปได้ไงกันเนี่ย ยินดีด้วยนะแอนดริวนายพาพ่อแม่มาเจอฉันตอนห้าโมงเย็นที่ออฟฟิศของฉันด้วยนะ อย่าลืมเลยล่ะ โอเคครับ โอเค ผมเข้าใจแล้ว แผนนี้มันพลาดสุดๆเลยอะ <coughs> ทุกคนนี่คืออเล็กซ์ นักเรียนใหม่ของเราเอง สวัสดีครับทุกคน เด็กใหม่งั้นเหรอ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันจะช่วยต้อนรับเขาเอง ยินดีต้อนรับสู่ทรูมวิทยาลัยนะจ๊ะ ขอบคุณมากเลยนะครับ ใช่ ยินดีต้อนรับนะ ฮ่าฮ่าอเล็กซ์อย่าไปสนใจเขาเลย เขาทำอะไรอย่างอื่นไม่เป็นหรอกนอกจากทำเรื่องแบบเนี้ย ขอบคุณมากเลยนะครับ คุณสวยมากเลยอะ งั้นเรามาเริ่มด้วยอะไรง่ายๆกันก่อนแล้วกันนะ มาแก้สมการนี้กันดีกว่า นิโค มาที่หน้ากระดานที หนูเหรอคะ โหไม่นะ ทำไมต้องเป็นหนูด้วยอะ เร็วเข้า หนูจะได้ได้คะแนนไง นี่ปากกา marker แหมดูเหมือนว่าแอนดริวก็จะไม่ยอมแพ้ง่ายๆเลยนะ ฮ่านายอยากโดนแบบนี้ไหมล่ะ เกือบโดนแล้วเชียว นิโค นั่นเธอทำอะไรของเธออะ ขอโทษทีนะคะคุณสกอต สมการมันไม่แก้ด้วยตัวเองหรอกนะ งั้นฉันขอยึดตัวน้อยนี่ไว้ก่อนเลยก็แล้วกัน นี่นิโค มันเท่ากับลบสองอเล็กซ์เงียบๆเลยนะ ขอโทษทีครับ ถ้างั้นฉันมีไอเดียแล้วล่ะ หวังว่าจะ work นะ นิโค เข้าใจแล้ว ฉันต้องรีบหน่อยละ ไม่งั้นคุณสกอตต้องเห็นแน่เลย เรียบร้อย ขอบคุณมากเลยนะอเล็กซ์ คุณสกอตคะ ตรวจได้เลยค่ะ ถูกต้อง เยี่ยมมากเลยนิโค เย้ ไปนั่งได้เลย เธอเยี่ยมมากเลยล่ะ ดูเหมือนว่าเรื่องราวนี้ก็ดูโรแมนติกเหมือนกันนะ แหมค่อยๆดูกันไปก็แล้วกัน แอนดริว รีบแก้สมการเดี๋ยวนี้เลย ตัวอักษรพวกนี้หมายความว่าอะไรอะ โจทย์ข้อนี้มันง่ายมากเลยนะ รีบทำเร็วเข้า แล้วฉันจะทำยังไงดีเนี่ย ตายแน่เลยเรา พวกเราน่าจะช่วยพ่ออัจฉริยะของเราหน่อยนะ จริงด้วย โอ้ นี่มันโพยเหรอเนี่ย ขอบคุณนะ เข้าใจแล้วล่ะ นี่ไงล่ะครับ แอนดริวนายเขียนอะไรของนาย คุณหมายความว่าไงเหรอครับ ผมก็เขียนคำตอบอยู่ไง อะไรนะ เขาต้องล้อฉันเล่นแน่เลย งั้นนายเอา F ไปเลยก็แล้วกัน ทำไมล่ะครับ มันผิดตรงไหนอะ โอ้สงสัยจะอธิบายยากแล้วล่ะ ฉันว่าคำตอบของนายน่าจะอยู่ตรงนี้มากกว่านะ นี่มันไม่แฟร์เลยอะฉันว่ามันก็เหมาะกับนายแล้วล่ะ ไม่จริงนะครับ นี่มันความผิดของพวกเขาเลย <laughs> เขาก็สมควรโดนแล้วล่ะ นี่บ้านของฉันเองละจ้า ขอบคุณที่มาส่งฉันและช่วยถือกระเป๋าให้ด้วยนะ ยินดีสุดๆเลยครับ เออใช่ เอาไปเลยครับ มันน่าจะเหมาะกับคุณมากกว่าผม ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของนิโคลกับอเล็กซ์จะเป็นไปได้ด้วยดีสุดๆเลย โอ้ พวกเขาน่ารักกันมากเลยเนาะ เออ ฉันมีไอเดียสำหรับโปรเจกต์ใหม่ของธุรกิจฉันแล้วล่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่น แล้วก็สองแสนทำตุ๊กตาบาร์บี้กับเคนแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ทำกำไรได้เยอะมากเลย เข้ามาได้เลยนะจ๊ะอเล็กซ์ ตามสบายเลยนะ นิโคกำลังเตรียมตัวอยู่นะ ขอบคุณมากเลยนะครับคุณอดัม ใช่แล้วล่ะ ลูกสาวของฉันเนี่ยมีรสนิยมสุดๆเลย บ้านของคุณสวยมากเลยครับ นิโคอยู่ไหนกันนะ เธอมาแล้วล่ะ เธอสวยมากเลย อย่างกับตุ๊กตาบาร์บี้เลยอะหวัดดีจ้ะอเล็กซ์ เราไปกันได้แล้วล่ะ ดูเหมือนว่าคุณอเล็กซ์เขาจะพูดไม่ออกเลยล่ะ หลังจากได้เจอกับสาวสวยแบบเนี้ย คุณดูดีมากเลยครับ ขอบคุณนะจ๊ะ แล้วตอนนี้ขอแสดงความยินดีกับคิงและควีนของงานพรอมของเรา อเล็กซ์และนิโคล ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะครับ ดูเหมือนว่านิโคลจะเจอเคนของเธอแล้วล่ะ เขาพิเศษตรงไหนกันนะ ธรรมดาสุดๆเลย ฉันนี่หล่อกว่าเยอะ คุณคิดว่าไงครับ บอกผมมาได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง คุณชอบวิดีโอของเราไหม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้เจอกัน